ท่านประธานคะนอกจากกิจกรรมเกี่ยวกับการศึกษาแล้ว มูลนิธิกลุ่มอีซูซุยังทำกิจกรรมเพื่อสังคมไทยอะไรอีกบ้างคะท่านประธานค่ะตอบตอบว่ามูลนิธิกลุ่มอีซูซุยังสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคมไทยอีกหลาย ๆ ด้านนะคะ เป็นต้นว่าด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สังคมไทยมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนอย่างแท้จริง เราได้สนับสนุนการติดตั้งอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนต่าง ๆ นะคะ แล้วในด้านความปลอดภัยทางการจราจร เราก็สนับสนุนการมอบกรวยจราจรและเสื้อกันฝนให้กับหน่วยงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลาย ๆ หน่วยงานนะคะ และเรายังสนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของผู้ทุพพลภาพอีกด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับทาง Isuzu ที่มอบทุนนี้ให้ครับผมเป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมได้รับทุนแบบนี้ครับทุน Isuzu นะครับช่วยทำให้ ลดค่าใช้จ่ายครับในค่าเทอมแล้วก็ช่วยลดภาระของทางครอบครัวครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลครับผมมีสมาธิในการเรียนครับผม
ก็ขอขอบคุณมูลนิธิอีซูซุมากๆเลยนะครับที่มอบ ทุนดีๆให้กับนักศึกษาแล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับ ได้มี กำลังทุนในการ เรียนนะครับแล้วก็การดำเนินชีวิตครับ